สวัสดีครับเอ็มครับ พบกับล่ามไปเรื่อยอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรกันดี ก็เพิ่งนึกได้สักพักก็เลยมาอัดนะครับ ก็ มาพูดถึงเรื่องการสัมภาษณ์งานล่ามกัน เนื่องด้วยผม ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์หลายบริษัทอยู่นะ ก็ สัก มีทั้งประจำฟรีแลนซ์หรือแบบสัญญาจ้างชั่วคราวก็10น่าจะสัก10ที่ น่าจะ <laughs> ประมาณ10ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ หัวข้อก็คือว่าสัมภาษณ์งานล่ามครับ มา คุยเรื่องการสัมภาษณ์งานล่ามกัน สัมภาษณ์งานล่ามกันถ้าเป็น จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับเรา สัมภาษณ์ ภาษาไทยทั่วไปนะครับ แต่เรามักจะไม่ค่อย มั่นใจอะไรหลายๆอย่าง โอเคครับ สิ่งที่ผมเจอสิ่งที่เขาจะพูดไม่ว่าจะเป็น HR เจอ HR หรือเจอคนญี่ปุ่น ที่เขาเป็น management level นะครับ อันดับแรกเขาจะบอกว่าให้คุณแนะนำตัวเอง นะครับ ก็คือ present ตัวเองจิโกโชไกโอเนไงชิมัสอย่างเงี้ยครับ เราก็จิโกโชไกชิมัสก็คือแนะนำตัวเองนะครับ เราก็เริ่มจาก เหมือน ปกติแล้ว เวลาไปสัมภาษณ์ภาษาไทยอย่างเงี้ย ที่ไม่ก่อนหน้านี้ที่เป็นงาน engineer เริ่มแรกๆครับ ที่มันเป็นงาน engineer เขาจะไม่มีแบบนี้ครับ ให้คุณแนะนำตัวเองหน่อย เพราะว่า เขามีรีซูเม่ของเราแล้วเขาก็อ่านแล้วก่อนที่เขาจะสัมภาษณ์เราครับ เขาได้อ่านมาส่วนหนึ่งแล้วแหละ อาจจะมีผ่านๆบ้างจบอะไรมายังไง เป็นยังไงเกรดเป็นยังไงคนที่ไหนอะไรโสดมีใบขับขี่หรือเปล่านู่นนี่ครับ ปกติแล้วเนี่ยสัมภาษณ์งานปกติเนี่ย มันก็จะไม่ได้ถามอย่างนี้ แต่ ผมก็ไม่รู้ภาษาอื่นเนี่ยเขาถามกันหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นครับเขาจะให้แนะนำตัวเองจิโกโชไกชิมัสก็คือเริ่มจากชื่อ เล่น ใช่ไหมอายุเท่าไร ใช่ไหมอายุเท่าไรเกิดที่ไหน ไงก็ เรียนจบอะไรมาเรียนจบการเงินเรียนจบวิศวะเรียนจบศิลปศาสตร์นู่นนี่นี่นั่นเรียนจบอะไรมาใช่ไหม ทีนี้ แล้วเราก็ เราจะ อธิบายยาวก็ได้ครับ หลังจากเรียนจบมาเนี่ยเราทำงานที่ไหนบ้าง งานรับผิดชอบยังไงเราออกไปกี่บริษัทแล้วเหตุผลคืออะไร แล้วงานใหม่เป็นยังไงงานปัจจุบันเป็นยังไงงานล่าสุดเป็นยังไง เราก็อธิบายได้ แต่ เราเว้นช่องว่างไว้นิดนึงครับ เราเว้นช่องว่างไว้นิดนึงให้เขาถาม ถ้าเราพูดหมดเสร็จแล้วเนี่ยคำถามมันจะค่อนข้างยาก โอเค มันจะมีตามเว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์อย่างเงี้ย การสัมภาษณ์งานญี่ปุ่นมันต้องเตรียมตัวไงบ้างครับ มันก็จะมีที่เขามาแนะนำเป็นทางการนะครับ แต่สำหรับผมอะลูกทุ่งลูกทุ่งมากเลย ไม่ต้องเตรียมตัวครับ เราสามารถ present ตัวเองในระดับหนึ่ง พูดประวัติของเราหรือสื่อสาร ได้คล่องระดับหนึ่งครับ ก็เพียงพอแล้ว นะครับ ผมถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะ พูดอย่างที่ผมพูดมานะครับ ชื่อเล่นอายุ เกิดที่ไหน เรียนจบอะไรมา เสร็จปุ๊บ ผมก็จะ よろしくお願いしますเลย ปุ๊บเนี่ยผมตัดจบตรงนี้นะผมก่อนหน้านี้ผมเคยที่จะแบบโอ้โหร่ายยาวเลยแล้วมันจบยากครับแล้วพอทีนี้พอมันยาวไปไม่ยอมจบสักทีแล้วเขาก็จะพยายามถามแทรกระหว่างกลาง ถามระหว่างกลางเราพูดงี้เขาก็จะถามสงสัยเขาจะถาม อันนี้ครับเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อ มันจะยืดเยื้อมากเกินไป ผม มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างหลายบริษัท ฉะนั้น ถ้าเป็นผมอะช่วงหลังๆเนี่ย ก็คือ present ตัวเอง อย่างที่บอกครับ เรียนจบอะไรมาตัดจบเลยพวกよろしくお願いしますปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเวลาเราส่ง CV หรือ resume ครับ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษบ้าง ภาษาญี่ปุ่นบ้างเนี่ยเขาพอจะรู้อยู่แล้วแหละ ว่าเป็นยังไงเขาก็จะถามครับ เข้าทหารผ่านเกณฑ์การเกณฑ์ทหารหรือยัง อยู่เกณฑ์ทหารกี่ปี หลังจากจบคุณทำอะไร หลังจากจบเราก็บอกเลยเราเกณฑ์ทหาร แล้วหลังจากจบเราก็บอกเลยว่าเราทำงานแบบนี้ทำงานบริษัทนี้ ปุ๊บเนี่ย เราก็บอกได้ว่า เราเป็นวิศวกรนะทำงานวิศวกรนะ ประมาณ3ปี1ปีเราก็บอกไปจากนั้นเนี่ย เขาก็จะถามต่อครับ คือเหมือน EP ก่อนๆที่มีบอกว่า ถามอย่างตอบอย่างคือเวลาเขาถามเราก็ตอบไปตรงประเด็นครับ แล้วถ้าเขาอยากรู้เพิ่มเติมครับเขาก็จะถาม เราก็บอกว่าเราก็ไปทำงานที่บริษัทนี้3ปี เนี้ย แล้วก็บริษัทที่2 4ปี บริษัทที่3 4ปีอะไรเงี้ย เราก็บอกไป แล้วเขาก็จะดูใน รีซูเม่ของเรา เราก็อ๋อบริษัทแรกเนี่ยออกเพราะอะไร บริษัทแรกเนี่ย มีการ meeting อย่างนี้ มีการแปลใน meeting มีการแปลใน production มีการแปลใน QC มีการไป support ลูกค้า อ๋อ แล้วเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เคย มีปัญหาอย่างนี้ไหมแล้วคุณแก้ยังไง แล้วเวลาเราจะสื่อยังไง นู่นนี่นี่นั่น ก็ เหมือนปกติครับ ให้เราคุยให้เป็นธรรมชาติครับ เราให้คุยให้เป็นธรรมชาติ เราไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกดดันว่าเขาจะถามอะไรยากหรือไม่เข้าใจ ถ้าเขามีศัพท์คำที่ยากมาไม่เข้าใจนะเราก็ถามตอบ เราก็ถามเลยครับ อันนี้แปลว่าอะไร หรือมัน別の言い方เนี่ยもっとわかりやすくมา 説明お願いできますかอะไรพวกเนี้ยเราก็พูดไปครับ ไม่เข้าใจก็すみません意味わからないって言葉わからない知らないですすみませんเงี้ยเราก็บอกไปได้มันไม่มีปัญหานะครับมันไม่มีปัญหา คุยให้มันเป็นธรรมชาติไม่รู้บอกไม่รู้ เราก็ไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวลิ้นมันจะพันกัน พอลิ้นมันพันกันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจะพลาดแล้วเดี๋ยวมันจะประหม่าเราก็แบบสบายๆชิวๆเหมือนกับเราบ้านอยู่ที่ไหนมีพี่น้องกี่คนมีแต่งงานหรือยังมีลูกหรือยังเดินทางยังไง คุณนู่นนี่นี่นั่น ส่วนใหญ่ญี่ปุ่นเขาก็ จะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ครับ อาจจะมี ปกติแล้วเขาอาจจะไม่ยุ่งเรื่องของ salary ไม่ยุ่งเรื่องของเงินเดือน แต่ญี่ปุ่นที่เขา มี อยู่ในส่วนที่จะพิจารณาเรื่องของเงินเดือนด้วย เขาจะถามว่าเราคาดหวังเท่าไหร่ เราก็บอกไปครับ แล้วถ้าเขาแบบเฮ้ยสูงไปนะเงี้ยเราอะไรเงี้ยเขาอาจจะอยากต่อ แต่เขาก็จะชอบยิงคำถามว่าคุณรับได้เท่าไหร่ เงินเดือนตรงเนี้ยคุณลดได้เท่าไหร่ มันสูงไปนะ เราว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วครับ ที่เขาต้องลด cost ให้บริษัท ฉะนั้น คุณจะถูกต่อราคาอยู่แล้วอ่ะ แต่ก็ลองคุยดูครับ ลองคุยดูคุยให้เป็นธรรมชาติสัพเพเหระบางทีคุยกัน ถามสักถามประวัตินิดเดียว แล้วก็ไปคุยนอกเรื่องอ้อมทะเลไป ไปเรื่อยบางทีคุยแบบ ต่อยหอยไปเรื่อยครับ ไร้สาระเขาก็จะดูว่า กับเวลาเรา reaction ในการ ใช้ภาษาของเราเป็นยังไง มีอารมณ์ร่วมไหมมีหัวเราะ มีนู่นนี่ มีอะไรอย่างเงี้ยด้วยหรือเปล่า เราก็ทำให้เป็นธรรมชาติครับ ท่านที่ยังเหมือนกับเป็นยังตื่นสนามอยู่ หรือแบบ มีคนญี่ปุ่นนั่งเพียบเลยอะไรเงี้ยคนทำไมอุ้ยสัมภาษณ์แค่ล่ามเองทำไมคนมันจะต้องมาแบบ 4-5 คน มารุมอะไรกันขนาดนั้นประหม่าอะไรเงี้ยก็ไม่ ทำใจเย็นครับทำใจเย็นเขาไม่ได้มาตีหัวเราอยู่แล้วครับ เราก็ อะไรตอบได้เราก็ตอบไป อะไรถ้าเราแบบเฮ้ยตอบลำบากแล้วโดนถามเรื่อยๆเราก็แทรกแทรกครับยิงคำถามกลับเอ้ยแล้วแบบตอนนี้เป็นยังไงครับแล้วงานมันเป็นยังไงแล้วปัญหามันเป็นยังไงอะไรพวกเนี้ยเราก็พูดได้ครับ เราก็มี ลูกล่อลูกชน ชั้นเชิงในการคุยหน่อยก็ไม่มีปัญหาครับศัพท์ไม่ต้องยากอาจจะเป็นศัพท์ชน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 กันหรือแบบไวยากรณ์นิดๆบ้างอะไรก็มีนะครับเพราะ ผมก็ เจอหลายที่ที่แบบคุยกันไปแป๊บนึงไม่เกิน5นาทีนอกนั้นก็อีกประมาณ20-30นาทีก็คุยเรื่อง สัพเพเหระดื่มเหล้าไหมตีกอล์ฟหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้ไป ถ้ามีกลางคืนโทรปรึกษางานโอเคไหมถ้ามี คิงคิวอะไรพวกเนี้ยฉุกเฉินติดต่อได้หรือเปล่าเปิดโทรศัพท์หรือเปล่าหยุดบ่อยหรือเปล่า หรือแบบ สูบบุหรี่ไหมหรือเขาจะถามไปเรื่อยๆครับสิ่งที่เขาอยากรู้เกี่ยวกับตัวเราเราก็บอกไปบอกไปอย่างงู้นงี้งี้บอกไปปุ๊บบอกมีเหตุผลบ้างคุยเล่นบ้างตามปกติแล้วก็สามารถคุยได้ครับทำให้เป็นธรรมชาติแล้วมันจะดีเพราะว่า ถ้าไม่นับ ที่หนึ่งที่แบบมาตามที่เขาโทรมาไปเงี้ยแล้ว ที่อื่นๆที่ผม ตั้งใจที่ไปสมัครเองอ่ะส่วนใหญ่ได้ทั้งหมดนะครับได้ทั้งหมด แล้วก็ต้องแบบ เลือกเอาว่าเราจะไปที่ไหนอะไรพวกเนี้ย ก็ได้ทั้งหมดขอให้เราคุยให้ smooth ครับขอให้เราคุย smooth แล้วก็ มีการถามมีคำถามที่แบบดูแบบ มีมาดเนี่ยมัน smart question นิดนึง ก็ถามแบบ ในอนาคตเนี่ยคุณวางเราเป็นแบบไหนในอนาคตเนี่ยมันอีก5ปี10ปีเนี่ยคุณอยากให้เราเป็นแบบไหนในบริษัทจุดยืนของเราจะอยู่ตรงไหนคุณจะวางเราไว้ยังไงอะไรพวกเนี้ยลองถามถามถามไปเรื่อยครับอยากรู้อะไรก็ถามไปเลยครับก็นี่แหละครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องประหม่าช่วงแรกอาจจะตื่นสนามหน่อยพอเริ่มคุยเริ่มพูดหัวเราะอะไรนิดๆหน่อยๆเงี้ยมันพอมันผ่อนคลายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่ม smooth ดีขึ้นช่วงที่ประหม่าก็พยายามช้านิดนึง นะครับมันจะได้แบบทำให้การสนทนาไม่น่าเบื่อ ถ้าการสนทนาน่าเบื่อส่วนใหญ่อะแล้ว ผลมันจะออกมาไม่ค่อยดีครับ ถ้าเราสามารถตอบโต้ได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บอาจจะไม่ต้องพูดเร็วหรืออะไรมากมายเนี่ยมันยังมี reaction อะไรเงี้ย ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้งานสูงนะครับเกี่ยวแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือประสบการณ์การทำงานของเรานะเวลาเขาถามว่าประสบการณ์การทำงานของเราเป็นยังไงอะไรยังไงเคยทำตรงนี้ทำอะไรคุณรับผิดชอบอะไรบ้างให้เราอธิบายให้ดีนะครับอธิบายให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ อะไรที่ไม่ดีเราถ้าเขาไม่ได้ถามเราก็ เงียบๆไว้ครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากทำอะไรหรือมันเป็นคนไม่ดีหรือไม่ได้บอกไม่อยากที่จะไปเผยแพร่สิ่งที่เราพลาดอะไรมาหรอกครับ ก็ประมาณนั้นครับฉะนั้นเรื่องของการสัมภาษณ์งานล่ามครับเราก็ประมาทเรื่องของศัพท์เรื่องของบางทีฟังแล้วแบบสำเนียงแล้วน้ำเสียง ของญี่ปุ่นอีกฝ่ายฟังยากหรือแบบ นึกคำไม่ออกไม่รู้จะไปต่อยังไงแล้วก็ชิวๆครับเราก็ลองซ้อม หน้ากระจกซ้อมที่ห้องก่อนว่าเป็นยังไงมันก็นึกภาพเหมือนเราคุยภาษาไทยนั่นแหละครับ ไม่มีอะไร ยากแล้วก็ ไม่มีอะไรน่ากลัวครับก็ มันก็มีแค่ได้งาน กับหางานต่อ ก็มีอยู่แค่นี้ครับสองอย่าง <laughs> ใช่ไหมครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ การสัมภาษณ์งานล่าม งานสายญี่ปุ่น หรือไม่ก็พวกengineer Japanese speaking sales Japanese speaking sales engineer QA Japanese speaking assistant manager manager production manager Japanese speaking อะไรที่วงเล็บด้วย Japanese speaking อะไรพวกนี้เขาจะ test เราเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นนะครับ แน่นอนล่ามก็ชัวร์อยู่แล้วนะครับ ก็เพราะว่าถ้าเขาวงเล็บ Japanese speaking เนี่ยเขาก็ต้องการ skill ทางด้านภาษาเรา ฉะนั้นเราฝึกพูดฝึกพัง ฝึกพูด ฝึกฟัง ตอบโต้ reaction ให้ดีให้คล่องไว้นะครับ มันก็จะทำให้เรามีเปอร์เซ็นต์ในการได้งานสูงครับ <laughs> ก็เป็นไงบ้างครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็มีอะไรก็แชร์กันได้ครับ มีอะไรคอมเมนต์ก็เชิญด้านล่างเลยนะครับ แนะนำหัวข้อก็ได้เลยครับ ฝาก รายการล่ามไปด้วยครับ เดี๋ยวมีเวลาก็จะมาอัดเรื่อยๆครับ มีหลายโครงการที่อยากจะทำอยู่นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ